รู้สึกว่าเขาก็จะ มีชนะบ้างมีแพ้บ้างนะแต่ว่าเปิดสวยครับ อ่าลูกนี้
แต่ว่า สองได้ครับหลุมไกล
ครับ ครับก่อนก็น่าจะสู้ได้เลยนะครับลูกนี้นะฮะ
หนาครับลูกนี้
ครับผมเอาละนะครับผมเป็นโอกาสของหนุ่มวสันต์นะฮะ
อ่า
สนุกเกอร์นะฮะ ถ้าแดงลงก็จะได้ดำนะฮะ
อุ้ย
อืม
นิดเดียวนิดเดียวแต่ก็ไม่ใช่ลูกง่าย
ครับผม
หลุมกลางรอดไหม
ไม่ง่ายนะ เพราะว่าโต๊ะสตาร์ของเรานี้เป็นโต๊ะที่ มาตรฐานสากลนะฮะซึ่ง การแข่งขันสนุกเกอร์รางวัลสูงๆที่จีนเนี่ยก็ใช้โต๊ะสตาร์นะฮะ
โอ้
แล้วก็สตาร์กับเชนเดอร์เชนเดอร์นี่เป็นของอังกฤษครับเป็นของยุโรปที่นำมาใช้ก่อนใครเลยนะฮะ แต่ว่าทาง เอส วัน ของเราก็ได้นำโต๊ะสตาร์ นะฮะมา
อ่า
ครับ
จับแดงได้ก่อน
แม่ขาวไม่เป็นใจครับนะฮะก็น่าจะตีกันนะฮะ เพราะว่าขาวไปฝังจมูกบนนะฮะทำให้ลำบาก
การครับ
ต้องระวังให้ดีนะฮะแทงกับกร
หนึ่งหนึ่ง
นะครับ
ยังหนาอยู่ครับลูกนี้ยังหนาอยู่
หนาอยู่ อ่านะเป็นโอกาสของหนุ่มครับอีกทีหนึ่ง นะฮะ ครับผมฮะ ยังไม่ลงครับก็มีหนุ่มนะครับได้หนึ่งแต้มนะฮะยังไม่มี
แต่ตอนนี้หนุ่มนำแปดนะครับเพราะว่ากรต่อเจ็ดแต้ม
โอ้ต่อต่อเกียรติใช่ไหมฮะหนุ่มมีแปดแต้ม
ใช่ครับ
นะครับใกล้
ไม่เหลือซากครับผมทุ่มแล
หนึ่ง
ไม่เหลือเล้ยครับผมนะฮะ
ว
ก่อนจับแดงมันก็ก็น่าจะ ไปได้ยาวอยู่นะฮะ
เบรกสูงสุดตอนนี้อยู่ที่ห้าสิบหกแต้มนะครับเป็นของแม่นครปฐม
ครับผม ครับเวลาอยู่สองนาทีกว่าครับก่อนฮะจะทำได้
หก
ก่อนนครปฐมนะครับ ครับผมก็ทำ
เจ็ด
แต้มต่อเนื่องอยู่นะฮะ น้ำเงินนี้ก็จะ แน่นอนครับกดสกรูก็มาสะกิดแดงแน่นอนครับเตะท้ายชมพู
แดงยัง
ไม่เตะไม่เป็นไรครับก็ถือว่า
ตรงนี้เตะแต้มก็
แม่ถ้าไม่เตะดำนี่จะพอดีนะ
ใช่ครับแทงไปสิบสอง
สิบสอง
ครับผม เช็ดแดงลูกนี้นะฮะ
ยังหนาครับ อ่า
กรสิบสอง้
ตอนนี หลุดจะอยู่นิ่งไม่ได้นะครับต้องสู้แล้วเพราะแต้มเป็นแต้มเป็นรอง
ครับผมสองนาทีกว่าครับยังได้อยู่นะฮะ
เยี่ยม
เอาละมันเป็นใครเป็นใครขาวเป็นไงครับ
ขาวไปไง เรียบร้อย
โอ้โห
ฟาว
เรียบร้อย
กรสี่
โอ้ถ้าเปลี่ยนนี้
เรียบร้อย
ครับถ้าเปลี่ยนก็คือเรียบร้อยเลยนะฮะ
เรียบร้อย
ball in hand นะฮะ ก็น่าจะ ครับผม น่าจะเจ็บหมดโต๊ะนะนะครับ
เป็นไปได้ครับ
หนึ่ง
ครับ
ได้เหรียญไหม
แสดงเปลี่ยนใจนะฮะ ขออย่าให้เปลี่ยนนะครับถ้าเปลี่ยนแล้วก็จะ
เสียได้ น่าจะเป็นลมนะฮะ
อืมเสียแต้มแล้วยังโดน ball in hand อยู่
อุ้ยมีขามีขยักช่วย
อืมลงด้วยนะครับ
สาม
ปึ๊บปึ๊บ
สี่
สองชิ่งมาสมราคาครับสมราคา
ครับอ่ะ แฟนๆก็จับตามองคู่ต่อไปได้เลยนะครับนักกีฬานะฮะ เออ ครับนะครับ อ่าเหลือหนึ่งนาทีครับ
เออที่แต้มขึ้นนำไป
บอลก็
แปด
โอ้เยอะแล้วครับ
บอลตรงแทงนะฮะ
สิบ
ห้าสิบวิไม่น่ามีปัญหาครับ นะครับแม่นมากนะ
สิบสาม
ออกคิวได้ดีมากครับ
ใช่ครับ ครับถ้าจะจับลงแล้วเนี่ย
ไม่เหลือซากครับผม
สิบเจ็ด
ผมสมราคานะฮะ
ดึกๆไม่ชอบกลับบ้านจะนั่งกินทาโกวาซาบิได้ฮะ ไปกินปูอัดกินทาโกวาซาบิแล้วก็ชอบแอบถ่ายรูปผู้หญิงมาส่งในกลุ่มมา
ยี่สิบสอง
อ่ะโอเค
กรยี่สิบสอง
เรียบร้อยครับ
ก็หมดเวลา